สวัสดีค่ะ วันนี้มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนถนนพระรามสองตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันรวม หก ปี ไปฟังกันเลย ตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน หก ปีมีอุบัติเหตุเกิดกว่า สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง ถนนพระรามสองเคยถูกขนานนามให้เป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรหรือถนนที่ก่อสร้างยาวนานที่สุดในโลก มีข้อมูลว่าเริ่มการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งมีทั้งการปรับปรุงขยายถนนซ่อมแซมส่วนต่างๆอยู่เป็นระยะ นับจนถึงปัจจุบันกินเวลานานถึง ห้าสิบสี่ ปี ข้อมูลจากกรมทางหลวงเผยว่า ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถนนพระรามสองมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย และบาดเจ็บ หนึ่งพันสามร้อยห้า ราย โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนอุบัติเหตุสูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง และมีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด ราย แม้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนอุบัติเหตุจะลดลงเหลือ สองร้อยหกสิบสาม ครั้ง แต่ความรุนแรงของแต่ละเหตุการณ์กลับเพิ่มขึ้นอย่างน่ากังวล โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง แบ่งเป็นจำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดในแต่ละปี ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด ศพ ผู้บาดเจ็บ สองร้อยหกสิบแปด ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ศพ ผู้บาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยหก ครั้ง มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ ศพ ผู้บาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ศพ ผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบหก ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สิบหก ศพ ผู้บาดเจ็บ สองร้อยยี่สิบเก้า ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดอุบัติเหตุจำนวน สองร้อยหกสิบสาม ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สิบสาม ศพ ผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย อุบัติสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผ่นปูนสะพานกลับรถน้ำหนัก ห้า ตันหล่นทับรถหลายคันทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก แผ่นปูนขนาดใหญ่ร่วงใส่รถประชาชนบริเวณถนนคู่ขนานสแกงาม เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครนล้มขวางถนนจากอุบัติเหตุขณะยกรถแบ็คโฮ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แท่นปูนหล่นทับคนงานเสียชีวิตหนึ่งรายรถเสียหายสี่คัน สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหล็กแบบก่อสร้างทางยกระดับหล่นทับคนงานเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคน อุบัติเหตุถนนพระรามสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดอุบัติเหตุ สลิงรถเครนขาดเป็นเหตุให้คนงานเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ซึ่งเกิดห่างจากอุบัติเหตุเดือนธันวาคมเพียงหนึ่งเดือน ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์คานปูนและเครนถล่มขณะกำลังเชื่อมคานปูนเข้าด้วยกัน ทำให้คนงานที่ปฏิบัติงานเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายราย แล้วอีกกี่ปีกันที่ถนนเส้นนี้จะก่อสร้างเสร็จก่อสร้างนานจริงๆ ท่านผู้ชมมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างค่ะ ร่วมแสดงความติดเห็นกันเข้ามาได้เลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ